สวัสดีครับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนวัดสำโรง หิรัญราษฎร์ภักดีวิทยา วันนี้มาพบกันเช่นเคยครับในรายวิชาทัศนศิลป์ครับ กับ ครูบอยนาย Thitikorn AJASAMIT ครูผู้สอนในรายวิชาทัศนศิลป์ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ ครับเรามาทบทวนความรู้เดิมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนนะครับซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนกันไปเกี่ยวกับเรื่องของการลงน้ำหนักแสงเงาด้วยสีเพียงสีเดียวนะครับ โดยเราได้รู้จักเกี่ยวกับการลงน้ำหนักแสงเงานะครับ แล้วก็แบ่งระดับนะครับเป็น 3 ระดับนะครับ ตามตัวอย่างบนหน้าจอใช่ไหมครับ บนรูปก็จะเป็นการ ใช้สีที่เป็นสีโทนเทานะครับ แล้วก็ไล่ระดับน้ำหนัก 3 ระดับครับ ครับ ซึ่งในการจะระบายสีต่างๆนะครับ เราจะเลือกสีที่มีน้ำหนักนะครับ มาเป็นสีหลักนะ แล้วก็จะนำไปกำหนดระดับน้ำหนักแบ่งเป็น 3 ระดับนะครับ แล้วก็ หลังจากที่เราร่างภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะลงน้ำหนักอ่อนแก่นะครับ ตามทิศทางของแสงครับ ครับ แล้วก็เมื่อเราระบายเสร็จเรียบร้อย เราก็จะมีการเก็บรายละเอียดตามตัวอย่างบนหน้าจอนะครับ ครับ แล้วก็นี่ก็คือตัวอย่างของการลงน้ำหนักแสงเงานะครับ ที่เราจะต้องเว้นนะครับ จุดที่แสงตกกระทบ ซึ่งมักจะเป็นสีโทนขาวนะครับ เพื่อจะบอกว่าจุดนี้คือจุดที่แสงตกกระทบนั่นเองครับ แล้วก็จะทำให้ภาพดูมีความอ่อน ความแก่อย่างชัดเจน แล้วก็จะดูสวยงามกลมกลืนมากยิ่งขึ้นครับ ครับ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วก็ได้สรุปความรู้ไว้ว่า การใช้สีเพียงสีเดียวในการลงน้ำหนักแสงเงาให้กับภาพ ก็สามารถทำให้ภาพสวยงามและมีมิติได้เช่นเดียวกันครับ โดยเราจะต้องคำนึงถึงหลักการ2อย่างก็คือ แสงนะครับ หรือส่วนที่สว่างและเงา หรือส่วนที่มืดนั่นเองครับนักเรียน คราวนี้สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนกันเกี่ยวกับเรื่องของการลงน้ำหนักแสงเงาด้วยสีหลายๆสีนะครับ นะครับ การลงน้ำหนักแสงเงาด้วยสีหลายๆสีนั้นเนี่ย นอกจากที่เราจะกำหนดน้ำหนักแสงเงาโดยสีเพียงสีเดียวแบบเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนั้นนะครับ นักเรียน เราก็ยังสามารถกำหนดน้ำหนักแสงเงาโดยใช้สีที่มีความเข้มอ่อนแตกต่างกันนะครับ หรือเราอาจจะใช้สีที่มีน้ำหนักกับไม่มีน้ำหนักมาจับคู่กันนั่นเอง ซึ่งเราก็ได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของสีที่มีน้ำหนักและไม่มีน้ำหนักไปแล้วนะครับ ในสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่เราจะลงน้ำหนักแสงเงาด้วยสีหลายสีนี่ ก็จะทำให้ภาพเนี่ยมันเกิดความน่าสนใจ เกิดความสวยงาม เพราะว่าอะไร เพราะว่าความรู้สึกที่ได้จากภาพ ก็จะมีความน่าสนใจและก็หลากหลายมากยิ่งขึ้น เพราะในภาพมีสีที่ เพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับ ครับคราวนี้เราจะมาดูตัวอย่างการลงระดับน้ำหนัก3ระดับนะครับก็แบ่งเป็นระดับ1 2 3ครูขอยกตัวอย่างก่อนนะครับโดยเลือกสีไม่มีน้ำหนักเป็นสีลำดับที่1ก็คือสี เหลือง นะครับแล้วก็เลือกสีน้ำหนัก สีที่ไม่มีน้ำหนักนะครับอีกสีหนึ่งนะครับในระดับที่2ซึ่งในส่วนนี้นักเรียนอาจจะเลือกสีที่มีน้ำหนักก็ได้นะครับแต่สีที่อยู่ในลำดับที่3นะครับจะต้องเป็นสีที่มีน้ำหนักและมีความเข้มมากกว่าลำดับที่2นะครับ จากบนหน้าจอนักเรียนจะเห็นว่าสีเหลืองไปสีฟ้าแล้วก็ไปสีม่วงจะมีการไล่ระดับน้ำหนักจาก1 2แล้วก็3ที่เห็นถึงความแตกต่างกันค่อนข้างชัดเจนนะครับ ครับคราวนี้เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับขั้นตอนการลงน้ำหนักแสงเงาด้วยสีที่มีน้ำหนัก หลายๆสีนะครับ ขั้นตอนที่1เลยนะครับเราจะต้อง ลงน้ำหนักนะครับแสงเงาด้วยสีหลายสีนั้นเราก็ต้องกำหนดน้ำหนักแบ่งเป็นระดับระดับไว้ก่อนนะครับยกตัวอย่างที่ เราที่ได้พูดไว้เมื่อสักครู่นี้ก็คือแบ่งเป็น3ระดับไว้ก่อนเช่น ระดับที่1คือสีเหลืองนะครับเป็นสีที่อ่อนนะครับตามด้วยระดับที่2ก็เป็นสีที่อ่อนเหมือนกันนะครับแต่เข้มกว่าสีในระดับที่1นะครับซึ่งในที่นี้เราก็เลือกสีฟ้ามานะครับยังเป็นสีในกลุ่มสีที่มีน้ำหนักนะครับส่วนรูปสุดท้ายนะครับสีชุดสุดท้ายหรือสีระดับที่3เราก็เลือกเป็นสีที่มีน้ำหนักหรือเป็นสีที่มีความเข้มนั่นเอง นะครับเรียงระดับไว้3ระดับนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ ไป ลงน้ำหนักแสงเงานะครับโดยเริ่มจากการร่างภาพนะครับแล้วก็ลงน้ำหนักในระดับที่1ลงในส่วนใหญ่ของภาพหรือบนพื้นที่ที่เราคิดว่าน่าจะเป็นพื้นที่ที่โดนแสงซึ่งน่าจะเป็นพื้นที่ส่วนใหญ่ของภาพนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดส่วนที่ไม่โดนแสงเนี่ยก็จะมีความเข้มใช่ไหมครับเราก็จะลงสีส่วนที่ เป็นสีระดับที่3นั่นเองครับ ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะลงสีในระดับที่2ลงในพื้นที่ส่วนรวมของภาพนะครับโดยเว้นส่วนที่ โดนแสงเยอะๆเอาไว้นะครับตามในภาพนะครับน่าจะเห็นว่าตอนนี้ครูเลือกสีฟ้าเป็นสีที่ลงสีในระดับที่2นะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ส่วนใหญ่ที่โดนแสงน้อยนะครับส่วนของสีฟ้าคือเป็นส่วนที่โดนแสงน้อยโดนแสงไม่มากนะครับหรืออาจจะไม่โดนแสงก็ได้ครับ แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลงสีในขั้นที่3ก็คือลงสีที่มีความเข้มระดับที่3หรือสีม่วงนะครับในพื้นที่ที่ควรจะเป็นเงาแล้วก็ไล่ระดับน้ำหนัก เพื่อให้เกิดความกลมกลืนกับสีในโทนฟ้านะครับส่วนสีในโทนเหลืองก็ไล่น้ำหนักให้เกิดความกลมกลืนกับสีในโทนฟ้าเมื่อสักครู่เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นจากที่เรามีระดับน้ำหนัก1 2 3ก็คือเหลืองฟ้าม่วงอาจจะมีสีในระหว่างตรงกลางของสีอื่นๆเพิ่มเข้ามานะครับเช่นเหลืองกับฟ้าเนี่ยนักเรียนอาจจะระบายแล้วมีการเชื่อมสีเข้ามาหากันมีการไล่ระดับน้ำหนักเข้าหากันอาจจะเกิดสีในโทนสีเขียวเพิ่มเข้ามาได้เช่นเดียวกันครับ ภาพก็จะดูมีความ นุ่มลุ่มลึกมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะได้สีที่มีความสวยงามน่าสนใจมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันครับ นักเรียนสามารถนำสีที่เป็นสีเข้มหรือสีที่เป็นสีระดับที่3หรือสีที่เป็นสีที่มีน้ำหนักใช้ในการตกแต่งเพิ่มเติมให้ภาพดูมีน้ำหนักแล้วก็น่าสนใจมีความคมชัดมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันครับ ครับคราวนี้ก็มาดูตัวอย่างของชุดสีที่เราเลือก นักเรียนสามารถเลือกชุดสีได้หลากหลายเลยนะครับ อย่างตัวอย่างสีที่เราเพิ่งใช้ไปเมื่อสักครู่ก็จะเป็นตัวอย่างของสีในชุดที่1นี้ก็คือเหลืองฟ้าม่วงครับ หรือเราอาจจะเลือกใช้สีที่เป็นสีโทนร้อนนะครับ อย่างบนหน้าจอตอนนี้ด้านขวามือนะครับ ก็อาจจะเป็นเหลืองส้มแล้วก็แดงนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างในรูปนี้เนี่ย สีชุดที่2นะครับ สีเหลืองกับสีส้มก็จะเป็นสีที่ไม่มีน้ำหนัก ส่วนสีแดงเป็นสีที่มีน้ำหนักครับ หรือเราอาจจะเลือกใช้สีลักษณะแบบนี้เป็นสีในโทนสีแดงเช่นเดียวกันนะครับ เป็นสีในโทนร้อนนะครับวรรณะอุ่น เช่นเดียวกันก็คือสีเหลือง สีแดงแล้วก็สีม่วงครับ สีก็จะเอียงไปทางวรรณะสีอุ่น ก็น่าสนใจไปอีกแบบครับ แต่นักเรียนจะเห็นว่าจะมีความแตกต่างกับ2ชุดสีแรกก็คือชุดสีที่3นี้ สีที่2และ3จะเป็นสีที่มีน้ำหนักครับ แต่สีม่วงจะเป็นสีที่มีน้ำหนักมากที่สุดนะครับ ครับ หรือเราอาจจะเลือกสีในโทนเย็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งในชุดแบบนี้ก็น่าสนใจครับ โดยใช้สีเขียวอ่อน สีฟ้า แล้วก็สีน้ำเงินเข้มนะครับ ครับ หรืออาจจะเป็น ส้มอ่อน สีแดง แล้วก็สีน้ำตาลก็ได้นะครับ อย่างรูปนี้ชุดนี้ก็จะเป็นสีที่มีน้ำหนัก2สี แล้วก็ไม่มีน้ำหนัก1สีนะครับ หรือถ้านักเรียนชอบสีโทนเย็นแต่ต้องการสีเข้มนะครับ ก็อาจจะใช้สีเขียว สีเขียวปกตินะครับ แล้วก็สีฟ้าเข้มหรือสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็มาที่สีม่วงก็ได้ครับ ครับ มาสรุปความรู้ของสัปดาห์นี้กันนะครับ การใช้สีหลายสีในการลงน้ำหนักแสงเงาให้กับภาพ ก็จะทำให้ภาพเกิดความสวยงามมีมิติ ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็จะทำให้มีความ ลุ่มลึกในภาพนะครับ แล้วก็มีความสวยงามเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับ นอกจากนี้สิ่งที่เราต้องคำนึงถึงก็ยังคงต้องคำนึงถึงในเรื่องของแสงหรือจุดที่ได้รับความสว่าง และก็เงาคือจุดที่ได้รับความมืดเช่นเดียวกันนะครับ ครับ ต่อไปก็เป็นเวลาในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะนะครับ ซึ่งสัปดาห์นี้ครูขอพักส่งงาน1สัปดาห์นะครับ นักเรียนสามารถทบทวนเนื้อหาเดิมแล้วก็ติดตามงานค้างได้นะครับ นักเรียน ครับ แต่ครูขอฝากคำถามฝึกคิดให้นักเรียนไปคิดเพิ่มเติมนะครับ นักเรียนคิดว่าการที่จะทำให้ภาพดูสวยและสมจริงได้นั้น นักเรียนจะต้องฝึกฝนสิ่งใดบ้างนะครับ นักเรียนคิดว่าภาพที่จะทำให้เกิดความสวยงามและสมจริงได้เนี่ย นักเรียนจะต้องไปฝึกฝนอะไรมาเพิ่มเติมนะครับ ฝากไปคิดแล้วก็ต่อยอดความรู้ เพิ่มเติมนะครับ นักเรียน ครับและเช่นเคยครับนักเรียนสามารถสแกน QR Code เข้าตามลิงก์ที่ครูให้ไว้ เพื่อไปติดตาม YouTube Channel ของครูบอยครู Thitikorn AJASAMIT เพื่อที่จะทบทวนเนื้อหาสาระในรายวิชาทัศนศิลป์สุขศึกษา แล้วก็กลับมาทบทวนได้ซ้ำๆเรื่อยๆ รวมไปถึงรับชมเนื้อหาสาระใหม่ที่เกี่ยวกับ การสร้างสรรค์ผลงานศิลปะเพิ่มเติมได้ครับ ครับและสัปดาห์นี้นะครับก็ต้องขอ กล่าวคำเดิมนะครับ ดูแลสุขภาพของตนเองนะครับ Take care yourself สวมหน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง ล้างมือบ่อยๆให้เป็นนิสัย พยายามระมัดระวังอย่าเอามือมาสัมผัสบริเวณใบหน้า แล้วก็ เว้นระยะห่างเสมอเมื่อต้องพบเจอกับผู้คนนะครับ ครับ นักเรียนก็จะ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ และก็ห่างไกลจากโรคระบาด หรือไวรัสโคโรนา 2019 ได้นะครับ นักเรียนรวมไปถึงเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยลดการแพร่ระบาดของโรคติดต่อนี้ด้วยนะครับ ครับ ก็วันนี้ขอกล่าวคำลาไปก่อนนะครับ นักเรียน Have a nice day ขอให้เป็นวันที่ดีนะครับ นักเรียน สวัสดีครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพของตนเองให้แข็งแรงอยู่เสมอนะครับ